ในครั้งนี้กราบขอเรียนเชิญค่ะ
บรรดา ญาติโยม ทุกภาคส่วน ไม่ไม่ว่าจะเป็น ของ องค์กรต่างๆอาตมาภาพ ในนาม มันจะถาโถม นะ บางคนก็ รับได้บางคนก็ กระทบกระเทือนนะโดยเฉพาะใน เรื่องของ สถาบันครอบครัวเป็นสถาบันที่ละเอียดอ่อน นะเมื่อเกิด ทุกข์ต่างๆก็ไม่สามารถจะ ปลอบประโลม ให้กับ ประพฤติปฏิบัติและกล่าวบอกต่อ ปลอบประโลมแก่ สาธรรมิกกัลยาณมิตรเมื่อเกิดความทุกข์ ก็ขอเจริญพรให้ ได้ โครงการนี้ได้บรรลุลุล่วงไปด้วยดี
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ครับ ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่าน อาจารย์
การน้อมรำลึกถึงพระคุณท่านเจ้าคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิริธโร องค์ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพด้วยความเคารพศรัทธาอย่างสูงยิ่ง กราบนมัสการพระคุณเจ้า สวัสดีคุณแม่ชี เรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ท่านอาจารย์ของสถาบันพลังจิตตานุภาพ และครูสมาธิพี่เลี้ยง ทุกคน สวัสดีครับท่านผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านครับ จริงๆแล้วไม่อยากจะเรียกว่าชมรมผู้สูงอายุนะ ฟังดูแล้วมันเหมือนพวกเรา เป็นยังไงนะครับ ก็สังเกตดูเห็นไหมฮะ <laughs> จริงๆต้องเรียกว่าชมรมผู้สูงประสบการณ์ ใช่ไหมเพราะกว่าแต่เราจะมาถึงอายุ สี่สิบ ห้าสิบ หก แต่ละคนเนี่ยมันมาไม่เหมือนกันนะครับเหมือนอย่างที่อาจารย์รุ่งศศิธรรักเวทีเนี่ย ได้เห็นคุณค่าของการมาทำสมาธิ ตามแนวแถวของพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิริธโร จึงได้จัดงานนี้ขึ้นมา ผมได้ยินทีแรกก็ชื่นใจแต่ก็ อยากให้พวกเราทั้งหลายนี่ได้ปรบมือให้กับผู้จัดการโครงการนี้นะครับอาจารย์ศศิธรรักเวทีครับ และคิดว่าโครงการดีๆอย่างนี้คงจะเกิดขึ้นต่อไปเรื่อยๆในสถานการณ์โควิดที่เราไม่สามารถจัดการอบรมหลักสูตรครูสมาธิ ท่านได้สมาธิครั้งแรกเมื่อตอนอายุสิบสามปี นะครับแล้วก็ไปเป็นศิษย์หลวงปู่คงมาแปดปีไปเป็นศิษย์หลวงปู่มั่นเก้าปี ที่ว่า มันมีความสำคัญต่อชีวิต จนกระทั่งตอนท่านได้สมาธิครั้งแรกท่านกล่าวอุทานขึ้นมาว่าคุณค่าของสมาธิคุณค่าของพระพุทธศาสนา มีมากถึงเพียงนี้หรือ เพราะอะไรท่านจึงกล่าวเช่น ผัดกับความรู้สึกภายในที่เกิดขึ้น อย่างอาการของสมาธิเนี่ยอย่างฌานที่หนึ่งวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาปีติคืออย่างไรเอกคตาคืออย่างไร สัมผัสไม่ได้ถ้าไม่มาปฏิบัติเหมือนเขาบอกว่าทุเรียนป่าระอูอร่อยแต่ไม่เคยไปชิมมันก็ไม่รู้เหมือนกันสมาธิถ้าไม่ได้มา เรียกว่าปริยัติ แล้วมาพาปฏิบัติคือพาเดินจงกรมนั่งสมาธิให้ความรู้สึกของสมาธินี้ซึมซาบเข้าไปสู่ใจ แล้วก็ปฏิเวทคือการรู้ หรือทำได้แล้วเราเดินจงกรมได้แล้วเรานั่งสมาธิได้แล้วเมื่อทำได้แล้วทำยังไงต่อครับเราก็ไปทำที่บ้านต่อ นะ ในหลักสูตรชินสาสมาธินี้เขาจะมีหัวข้อวิธิสาสมาธิคือการทำสมาธิอย่างง่ายๆนำไปปฏิบัติที่บ้านได้ ร่วมกันมา สร้างมา จัดงานครั้งนี้ขึ้นมาแล้วก็อนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่าน ขอให้การดำเนินงานครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยสมความปรารถนาของทุกๆท่าน ที่สุดนี้ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และเมตตาบารมีธรรมของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิริธโร องค์ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ท่านทั้งหลายประสบแต่ความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมประกอบไปด้วย อายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ ครับขอกราบขอบพระคุณ สาธุ สาธุ อนุโมทามิครับกราบขอบพระคุณทุกท่านครับลำดับต่อไปเป็นโอกาสที่สำ
การสะสมพลังจิตอันทรงคุณค่าและหลักสูตรสมาธิอื่นๆให้เหมาะสมกับวุฒิภาวะของประชาชนทุกหมู่เหล่าทั้งในและต่างประเทศ ท่านมีอายุสิบสามปี วันหนึ่ง มีเพื่อนผู้หญิงชวนไปวัดเป็นเพื่อน ขณะที่รอเพื่อนต่อมนต์หรือท่องบทสวดมนต์กับท่านพระอาจารย์กงมาจิรปุญโญ
นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเอาไหมคะสมาธิวันนี้อ่านะคะตั้งใจนะคะอ่ะแล้วพอพอเรามีสมาธิ นะคะ แล้วก็ช่วยให้ประคับประคองความสำเร็จคือช่วยคิดไตร่ตรองคิดไปคิดมาทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่น่าจะผิดแล้วนะงานนี้นะคะ เราก็ นำเอามาใช้นะคะต่อจากนั้นเราได้ทราบประโยชน์แล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะที่จะนำไปสู่ ผู้เข้าอบรมเนี่ยไปสู่หลักสูตรที่เป็นหลักสูตรที่พระอาจารย์เรียกว่าเป็นหลักสูตรไฮเทคนะคะซึ่งเราใช้เวลาเรียน หกเดือนแต่พระอาจารย์ศึกษาหาความรู้มาเป็น ก็เรียกว่าเป็นหลักสูตรจริงๆนะคะจากง่ายไปหายากเก็บทุกขั้นตอนแล้วก็มีจุดบกพร่องตรงไหนพระอาจารย์ก็ได้ทำการ สามารถที่จะพอเราเรียนแล้วสามารถที่จะเอามาทบทวนได้ ครูบาอาจารย์ว่านะคะอ่ะ เป็นระบบอ่ะ มีทั้งภาคทฤษฎี อ่ะเดี๋ยวก็จะมีหลายอาจารย์นะคะมาบรรยายแล้วก็เป็นทฤษฎีประกอบด้วยอะไรบ้างทฤษฎี ขออนุโมทนานะคะกับทุกท่านที่เข้ามาร่วมอบรมณวันนี้นะคะขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขทั้งในทางโลกและในทางธรรมสืบไปค่ะสาธุค่ะ
สาธุ ค่ะ สาธุ ค่ะ ค่ะ ด้านหลังและด้านข้างนะคะ ช่วยช่วยกันนะคะ อาหารเบรกเรามีเหลือเฟือนะคะท่านใดที่ประสงค์จะกินเข้าเข้าห้องเรียนได้เลยนะคะทานให้อิ่มนะคะ